พระอรหันต์ตรวจดูพระอรหันต์และหลวงปู่มั่นตรวจดูพระอริยะ ในสมัยที่แอดมินยังครองเพศสมณะอยู่ แอดมินได้ไปร่วมงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขารขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ณ วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ยอมรับว่าคนมาร่วมงานกันเยอะมาก เยอะมากมายมหาศาลเลยทั้งพระทั้งฆราวาส พระก็น่าจะมีจำนวนไม่ต่ำกว่า 5,000 รูปแน่นอน ดีไม่ดีถึงหมื่นรูปด้วยซ้ำไป ที่แปลกกว่านั้นก็คือมีฤาษีมาร่วมในงานนี้อีกหลายตนทีเดียว จำได้ว่าในวันเคลื่อนสรีระสังขารขององค์หลวงตามหาบัวขึ้นประดิษฐานบนจิตกาธานนั้น เป็นวันที่พระสงฆ์ทุกรูปต้องมารวมตัวกันบริเวณปรัมพิธี แอดมินมองเห็นพระจำนวนมากมายเช่นนั้นก็อดคิดในใจไม่ได้ว่า พระที่มาร่วมในงานนี้จะมีพระที่สำเร็จอรหันต์สักกี่องค์หนอ บังเอิญแอดมินไปเจอกับพระอรหันต์องค์หนึ่ง ซึ่งแอดมินคุ้นเคยกับท่านมาก ท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีญาณวิเศษรู้อดีตอนาคตและปัจจุบันได้อย่างแม่นยำ แอดมินเลยถือโอกาสถามท่านเป็นการส่วนตัวว่า พระอาจารย์ได้ตรวจเช็คดูด้วยญาณไหมครับว่า ในพระที่มาร่วมในงานนี้ทั้งหมด มีพระอรหันต์จำนวนกี่องค์ ท่านบอกว่าท่านตรวจเช็คดูด้วยญาณแล้ว วันนี้มีพระที่สำเร็จอรหันต์มาร่วมงานจำนวนไม่ถึง10องค์ แอดมินฟังดังนั้นแล้วก็รู้สึกแปลกใจมาก เพราะนึกว่าจะมีจำนวนมากกว่านั้นซะอีก ท่านยังบอกอีกว่า แต่พระอริยะขั้นอื่นๆนั้นมีเยอะนะ อันนี้ท่านบอกเฉพาะในวันที่เคลื่อนสรีระสังขารขององค์หลวงตาขึ้นสู่จิตกาธานเท่านั้น ไม่ได้รวมวันพระราชทานเพลิงจริงๆ เพราะในวันพระราชทานเพลิงจริงๆนั้น มีพระเดินทางมาร่วมงานเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากมาย คาดว่าวันพระราชทานเพลิงนี้น่าจะมีพระอรหันต์เพิ่มจำนวนขึ้นมาอีกเป็นแน่ แต่แอดมินก็ไม่มีโอกาสได้กราบเรียนถามพระอรหันต์ท่านอีกเลย อันนี้นำมาบอกเล่าให้ฟังเฉยๆ เพื่อจะได้เกริ่นเข้าประเด็นขององค์หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นนั้นท่านก็เคยตรวจเช็คดูพระอริยะเช่นเดียวกันว่ามีอยู่หรือไม่ แต่ท่านตรวจเช็คดูพระอริยะทั้งหมดทั่วทั้งประเทศ และรวมถึงประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเราด้วย ซึ่งเรื่องราวอันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือรำลึกวันวาน เกร็ดประวัติปกิณกธรรมและพระธรรมเทศนาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรียบเรียงโดยหลวงตาทองคำจารุวัณโณ บทความนั้นมีอยู่ว่า เรื่องพระอริยบุคคลนี้ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านปรารภไว้หลายสถานที่หลายวาระต่างๆกันแล้วแต่เหตุ ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่าชาวพุทธมีอยู่หลายประเทศ แต่จะขอกล่าวเฉพาะที่อยู่ใกล้เคียงคือเขมรลาวเวียดนามและพม่า นอกนี้จะไม่ขอกล่าว ท่านพระอาจารย์มั่นบอกว่าเราไม่ได้ว่าเขาเหล่านั้น แต่ได้พิจารณาแล้ว ไม่มีก็ว่าไม่มี มีก็ว่ามี ท่านพระอาจารย์มั่นท่านหมายถึงพระอริยบุคคลในประเทศเหล่านี้ มีที่ประเทศพม่าเพียงคนเดียว คือที่อยู่ที่หมู่บ้านที่ท่านไปจำพรรษา เป็นตาผ้าขาวที่ผู้เล่าเคยเล่าว่า บุตรสาวบุตรเขยและบุตรชายของตาผ้าขาวคนนี้ละที่มาจัดเสนาสนะของบิดาเขาถวายแด่ท่านพระอาจารย์มั่น และท่านเจ้าคุณบุญมั่นมันตาสโย ครั้งจำพรรษาที่ประเทศพม่า ท่านพระอาจารย์มั่นกล่าวว่า ยกเว้นสยามประเทศแล้วนอกนั้นไม่มี สำหรับสยามประเทศตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงปัจจุบัน มีพระอริยะเกิดขึ้นติดต่อกันมาโดยไม่ขาดสาย ทั้งคฤหัสถ์ชายหญิงและบรรพชิต แต่มักชั้นต้นนั้นคฤหัสถ์ได้มากกว่า ทั้งปริมาณมีสิกขาน้อยกว่าด้วย ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าให้ฟังต่อไปว่า เราไม่ได้ว่าเขา เราไม่ได้ดูหมิ่นเขา เพราะประเทศเหล่านั้นเขาขาดความพร้อมจริงๆ คือขาดคุณสมบัติหลายอย่าง เช่นขาดเรื่องอักขระที่ไม่เป็นพุทธภาษา คือฐานกรวิบัติ และองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ องค์พระมหากษัตริย์ของประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา นี้ก็สำคัญขาดไม่ได้ เพราะถ้าขาดไปก็เป็นเหตุให้พระอริยบุคคลพลอยขาดไปด้วย ท่านพระอาจารย์มั่นบอกว่า เมื่อพระพุทธเจ้าจะทรงประกาศพระศาสนานั้น ทรงหาหลักค้ำประกันอันมั่นคง คือทรงมุ่งไปหาพระเจ้าพิมพิสาร ความสำคัญอันนี้มีมาตลอด หากประเทศใดไม่มีองค์ประกอบอันสำคัญนี้ ซึ่งเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกแล้ว ก็ปฏิเสธได้เลย เปรียบเสมือนกันกับก้อนเส้า3ก้อน ก้อนที่1คือความเป็นชาติ ก้อนที่2มีความเป็นศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ก้อนที่3มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก หากขาดก้อนใดก้อนหนึ่งก็ขาดความสมบูรณ์ไป ไม่สามารถจะนำมานึ่งต้มแกงหุงหาอาหารได้ฉันใดก็ฉันนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นบอกอีกว่า ความเป็นไทยนั้นมีความพร้อม พร้อมอย่างไร ท่านจะอ้างอิงตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงสมัยปัจจุบัน ทั้งภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์พระไตรปิฎกพร้อมมูล ประเทศไทยเราไม่เคยอดอยากหิวโหยตาย ตั้งแต่ยุคสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยไม่เคยว่างเว้นจากพระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ก็ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก ทุกยุคทุกสมัยชาวไทยศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ถวายจตุปัจจัยไทยทานแก่พระสงฆ์ทุกวัน นับมูลค่าไม่ได้ ทำไมคนไทยจึงมีกินมีใช้ มิใช่เพราะบุญดอกหรือ บุญมีจริงไหม มีข้าวกล้าในนางาม ฝนฟ้าก็ตกถูกต้องตามฤดูกาล ในน้ำก็มีปลาในป่าก็มีไม้ มีสัตว์บนบกมีนกอยู่ในอากาศ มิใช่เป็นเพราะบุญที่เกิดจากการถวายทานแด่พระสงฆ์ในแต่ละวันดอกหรือ ความเป็นคนไทยนับถือพระพุทธศาสนา เข้าสู่พุทธวงศ์หรือว่าเข้าสู่วงจรของชาวพุทธ มิใช่จะเป็นของได้กันง่ายๆ ท่านพระอาจารย์มั่นเลยยกพุทธภาษิตที่มาจากคัมภีร์พระธรรมบทขุททกนิกายว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภกิจฉังมัจจานะชีวิตังเป็นต้น ภาษิตที่ยกมานั้นท่านเอามงคลสูตรมากล่าวเสริมตั้งแต่อเสวนาเป็นต้นไป จนถึงพุทธสะโลกธรรมเมหิเป็นต้นเป็นอวสาน มงคลที่ท่านยกเป็นพิเศษก็คือบท2ปฏิรูปเทสวาโส บท3และบท4ทานันจะ และอนวัชชานิกัมมานิ เพราะ4บทนี้เป็นพื้นฐานของมงคลทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องปฏิรูปประเทศนี้สำคัญมาก ท่านดูจะหมายเอาประเทศไทยโดยเฉพาะ พอท่านอธิบายจบในแต่ละมงคล ก็จะกล่าวบทภาษาบาลีว่าเอตัมมังคลมุตตมังถึง3ครั้ง และแปลเป็นภาษาไทยว่า เป็นความเจริญอันอุดมเลิศ เป็นความเจริญอันอุดมเลิศ เป็นความเจริญอันอุดมเลิศถึง3ครั้ง ครั้งสุดท้ายนั้นพอขึ้นพุทธสะโลกธรรมเมหิ จิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง นั่นละถึงจะเป็นมงคลถึงที่สุดคือพระนิพพานเลย ธรรมเทศนาของท่านอาจารย์มั่นนั้น ท่านมักจะยกเอาการทำนามาเป็นเครื่องอุปมาอุปไมย เปรียบเทียบเกือบจะไม่ว่างเว้นเลย และอธิบายเรื่องการทำนาได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนมาก ผู้เล่าคือหลวงตาทองคำจารุวันโน จะนำมาเล่าเท่าที่จำได้ เช่นการปฏิบัติธรรมถ้าจะถูกก็ถูกมาตั้งแต่ต้น ท่านพระอาจารย์มั่นหมายถึงผู้ปฏิบัติคือไม่ลืมคำสอนที่พระอุปัชฌาย์สอนไว้ตั้งแต่วันบวช การทำนาก็เหมือนกัน ถูกมาตั้งแต่ต้นห่วงเหมาจึงมี ผิดมาตั้งแต่ต้นห่วงเหมาบ่มี คำเหลืองสร้อยสิเป็นห้อยหิหำ เขากำเป็นเขาพัว งัวสิให้ต่อคุ้ย คำนี้ท่านเปรียบผู้เรียนรู้มากแล้วลาสิกขาออกไป เปรียบด้วยข้าวในนาจวนจะสุกอยู่แล้ว แต่สุดท้ายดันถูกหนอนคอรวงกัดกินเสียหายหมด เลยไม่ได้กินสูญเปล่า ความเป็นคนไทยและได้เกิดในผืนแผ่นดินไทยนั้นนับว่าโชคดีที่สุด เพราะว่าการพลัดเข้ามาสู่วงแห่งพระพุทธศาสนานั้น จะต้องอยู่ในมนุสธรรมหรือเทวธรรมเท่านั้น ท่านว่าอย่างนั้น คำว่าโชคดีที่สุดหมายความว่า ตราบใดที่ประเทศไทยยังมีพระอริยบุคคล ตราบนั้นประเทศไทยจะไม่ชิบหายไปด้วยภัยแห่งสงคราม ตามที่ปรากฏแล้วในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ไทยชนะครั้งที่สองไทยก็ชนะ สู้กับคอมมิวนิสต์ เพื่อนบ้านเป็นคอมมิวนิสต์หมด แต่ไทยก็ชนะ ท่านพระอาจารย์มั่นยังเล่าอีกว่าทีนี้ทำไมคนไทยทั้งหลาย ทั้งฆราวาสและบรรพชิต จึงไม่ค่อยจะได้บรรลุเป็นพระโสดาบันสกิทาคามี ก็เพราะความปรารถนาไม่พอ ท่านพระอาจารย์มั่นว่า เราอยู่อย่างนี้มีพอได้กินได้ใช้ คนบ้านนอกบ้านนาเขาก็มีข้าวในยุ้งไม่มีปัญหาอะไร กับข้าวก็พากันไปหาปลาตามหนองคลองบึง ผู้ที่อยู่ในบ้านในเมืองใหญ่เขาก็มีการมีงานมีเงินมีทอง คนเหล่านี้ล่ะติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เท่าที่ตนได้รับในแต่ละวันละวันนั้น ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ก็เรียกว่าอยู่ได้ไปได้ การนับถือพระพุทธศาสนานั้น ก็มีทั้งนับถือภายนอกบ้าง นับถือภายในบ้าง การบำรุงศาสนาก็มีทั้งบำรุงภายนอกบ้าง ภายในบ้าง เช่นกัน การบำรุงศาสนาภายนอกนั้นเช่น ในสมัยพุทธกาลก็มีพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้น ส่วนฝ่ายชาวบ้านก็มีท่านอนาถบิณฑิกะ และนางวิสาขาเป็นต้น ท่านเหล่านี้ท่านได้เสียสละทรัพย์ สร้างวัดวาอารามถวายพระพุทธเจ้า และทำนุบำรุงพระสงฆ์สาวกทั้งปวงอยู่เป็นประจำ การบำรุงศาสนาภายในนั้นก็คือ การทำทานให้เป็นทานอันเลิศ ทำศีลให้เป็นศีลอันเลิศ ทำสมาธิให้เป็นสมาธิอันยิ่ง ทำปัญญาให้เป็นปัญญาอันยิ่ง เมื่อทำได้อย่างนี้แล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็คุณวิเศษในพระพุทธศาสนานะสิ ไม่ใช่ของยากเลย และก็ไม่ใช่ของง่ายด้วย เราทุกคนสามารถทำได้ อานิสงส์ของทาน ศีล ภาวนา และสติปัญญาของเราทุกคนนะ จะเป็นพลังเสริมสร้างจิตของเราให้เป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาได้ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผู้รับชมรับฟัง นี่คือเกร็ดประวัติของหลวงปู่มั่น ที่หลวงตาทองคำท่านได้บันทึกเอาไว้ ในสมัยที่ท่านได้มีโอกาสเป็นพระอุปถากดูแลหลวงปู่มั่นอย่างใกล้ชิด จะเห็นได้ว่าองค์หลวงปู่มั่นนั้น ท่านได้พิจารณาดูด้วยญาณปัญญาของท่าน ถึงพระอริยบุคคลในประเทศไทยและในประเทศเพื่อนบ้าน ท่านบอกทั้งสาเหตุต่างๆที่พระอริยบุคคลจะมีหรือไม่มีอีกต่างหาก ซึ่งละเอียดพอสมควร แอดมินอยากจะบอกว่าพวกเราโชคดีแค่ไหนแล้ว ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ได้นับถือศาสนาพุทธ ได้รู้จักกับพระอริยบุคคลในทุกระดับชั้น และได้ปฏิบัติตามพระอริยบุคคลท่าน เมื่อปฏิบัติตามพระอริยบุคคลแล้ว สิ่งที่พวกเราได้แจ้งประจักษ์ก็คือ ความทุกข์ต่างๆทางใจได้หลุดลอยและเหือดหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ มากบ้างน้อยบ้างตามวาสนา ตามตบะและบารมีของแต่ละบุคคล ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่าน จงพบแต่ความสุขความเจริญตลอดทั้งปี ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ